อะไร
มื้อนี้วันสิบสี่กุมภาเด้อ
อะไรที่ อันนั้นมันก็ยิงนะเม็ดหนึ่งตอนผมดูอ่ะ ไอตัวไม่รู้จากทีมจากปอโต้อะจากทีมอะไรเบนฟิก้าก็ชนะไม่ใช่เหรอเมื่อคืน
เบนฟิก้า ชนะ
อ่า
พี่ก็เล่นมันอยู่
เอซีก็ชนะ
ไอซีหนึ่งศูนย์บอก
อ่า
จบเลย หนึ่งศูนย์หรือว่ามีเพิ่มไหม
ไม่สองหนึ่งนี่
สองหนึ่งบอก
ผมเล่นแค่ศูนย์
ไม่พี่พี่เหลือสิบสี่บาทแล้วก็พี่ไปแทงสุดท้ายอ่ะพี่เล่นสูงไว้ อะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้อ่ะแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเข้าหรือเปล่า
อืม
ได้ไหม
ไม่รู้
ไม่ได้ดูเลย
ไม่ได้ดูนอนเลยคืนตั้งแต่ปารีสอ่ะ เฮ้ยคู่เอพวกเอซีพวกนั้นอ่ะพี่เล่นสูงหมดนั่นอ่ะที่พี่ส่งให้เองอ่ะ
ตายปารีสตายเชลซีสองคู่นี่แหละผมนอกนั้นเข้าหมด ดอร์ทมุนด์ก็เข้า
ใช่พี่ก็เล่นไอ้นั่นน่ะดอทมุน
เออว่ะ
ปารีสซุปแป้งทอดเฉย
หรือว่าตุยอีชีวิตตาว
รถก็ปากคว่ำนะ โมนาโกก็เข้าโมนาโกยิงสามเมตร เชลซีก็เข้าโอ้ เชลซีศูนย์เข้า
อืม
โอ้วันนี้แทงต่อนะพี่เหลือยี่สิบบาทอ่ะ
แล้วต่ออะไรไม่มีตังค์เติมนะ
เติมสิ โอ้ ไม่มีเติมก็ต้องเติมสิ
มันยังไม่ถึงเวลามัน
เออชนะไหม
ไม่รู้ โอ้พี่ศูนย์บาทแสดงว่าตายแน่ๆเลย
โอ้ตายนี่ด้วยพี่ <laughs> ตายอีพีตาวด้วย
หนึ่งศูนย์
เออทำไปได้หนึ่งศูนย์ผมเล่นมันศูนย์ศูนย์ไว้ เราไปเยือนเข้าให้ศูนย์ศูนย์แต่ไม่มีใครต่อไปอ่ะ ไปสามคู่เลยว่ะพี่ ตาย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 
วันนี้วันเสาร์นี่หว่า สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทั้งสี่ท่านนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ กด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีทั้งหกท่านครับ ทักทายวันเสาร์วันที่สี่กุมภานะครับ ทำงานเหมือนเดิมครับ
ดูตาไปหน้าศูนย์ศูนย์
ฮะ
ดูตาไปหน้าศูนย์ศูนย์
เดี๋ยวเลยไปแล้ว หกศูนย์ จานปารีสมาแน่ๆจานคู่แรกเลยเนี่ย มันเล่นอย่างกันเลยว่ะมันขี้เกียจเล่นเลยทุกคนผมดูเมื่อคืน ไอ้พวกทางนู้นโอ้โหแม่งอย่างกับ อย่างกับมันโกรธใครมาวิ่งใส่อย่างเดียว พวกปารีสเวลากระสวนกลับก็วิ่งเย้ยเย้ยเย้ย
งงนี่ได้ได้แชมป์ ได้ถ้วย
ยุผ่าอะไรจังไงโอ้โห
ได้มันนั้นแล้วมันเป็นดาบแล้วมัน
กระจาย
ยังไงก็แซม หรือไม่ว่ามันหรือไม่ก็มันโดนขู่ มึงมาเยือนบ้านกูมึงชนะกูมึงตายมัน ประมาณนี้เหรอ
โอ้ บ่ได้แล้วนี่
จะมาที่ไหนสุด
ใน YouTube
โอ้ยแมนยูอ่ะ
อืมบ่ได้แล้ว
นอกนอกโลก
สามลูก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทักทายสบายดี เตรียมของพี่ ทักทายครับ ทักทาย ทักทายวันเสาร์ครับ สิบสี่ กุมภา ส่วนผมก็โสดต่อไป
กับอะไรนะ ผมบอกเออจะต่อไม่เข้านะ ยังมีบาปไม่เข้า
เพราะว่า ถ้าเข้ามันก็จะเอามาคุย
อืม
ถ้าเข้าอ่ะดีแล้ว ถ้าเข้ามันก็จะเอามาคุย มันแพ้ปุ๊บตอนนั้นมันจะจบเลย
เงียบกิ๊บ
ถ้ามันชนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เก่งอย่างนี้เก่งอย่างนี้
เตรียมของขายตอนเย็นครับผม
แต่ถ้าแพ้ปุ๊บตอนนั้นแหละดีเลย
เงียบ
เงียบ หายหัวจากโลกฟุตบอลเลย พัฒนาโอ้โหเสียว่าได้มีบาปบาปมาบาปกราบนะไม่โกงไม่ได้แก มาแล้ว โอเค ดีเลยที่นี่สบายหูเลย
ชอบการไลฟ์สดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ก่อนอานอนก็เป็น
ตอนนี้อานอนก็ยังเป็นอยู่พี่
เพราะ เพราะ นั่นนะเพราะมันจะไปเจอทีมนู่นทีมนี่เนี่ยมันจะบอกว่าโอ้ยทีมเนี้ยเล่นยากกูเห็นมึงพูดแบบนี้ทุกทีมอ่ะ มึงไม่มีอันไหนได้เลยเขาบอกโอ้ยทีมนี้ไม่ธรรมดานะทีมนู้นไม่ธรรมดายากนะอะไรเงี้ยคือมึงต้องไปเจอใครไปเจอ
เมื่อฤดูกาลชนะมาว่ะ
ไป ไปเจอนั่นเหรอไปเจอนครปฐมยูไนเต็ดอย่างเงี้ย
เสมอ ไปเสมอเบรนท์ฟอร์ดมา
มีด้วยเหรอ
ไม่รู้ว่า ไปดูนั่นว่าอาจจะไปเจอลาดพร้าว เอฟ ซี อย่างเงี้ย
เสียสิทธิ์
ไปสะดุดเบรนท์ฟอร์ดเลยจะนี่จะทีมหาแต้มเยอะๆปาดน้ำตาแน่ฤดูกาลนี้
บอล อันนั้นแหละมันต้องเราต้องเชื่อมั่นว่าเออไอ้นี่ก็คิดว่าเออเขานู่นนี่นั่น เราต้องสู้เขานะเออเนี่ยได้อยู่
พูดง่ายๆอ่ะ ทีมเล็กมัน
อันนี้ถ้าไปเจอแต่ไปเจอทีมก็บอกแล้วกลัวแล้วออกมา
มันไม่ได้ไปแข่งลีกนอก
<laughs>
มันทีมเล็กมันไม่ได้ไปแข่งที่นอกมันก็เรี่ยวแรงก็เยอะที่ เล่นเก่ง ยู ซี แอล บ้างไปลงตัวเองบ้าง
สวัสดีครับ
ต้องอยู่ที่แท็กติก
อยู่ที่การพักผ่อน
ใช้ตัวเดิมๆไม่แทนที่จะไปแข่ง แบบใหญ่ๆไหม
สามวันแข่งรอบสามวันแข่งรอบ
ตัวสำรองตัวอะไรก็ฝึกบ้างหรือเอาตัวประจำ
ทักทายสบายดีทุกคน
ซาก้า ไลท์เกียรติก็จบแล้วมันมีใครมาแทนแล้ว
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ
แต่ที่อยากมองตัวสำรองลงบ้างบ้าง
ทำงานคือเก่า
ใคร ใครจะไป นี่ขนาดนั้นสองสามวันแข่ง ดูไป ยู ซี แอล ได้แล้วแต่ว่า ซาก้ากับไลเกตนี่จบเลย ไปไม่เป็น
มีกันตลอดไป
ไหลเยอะ
สอนเก่งกีฬาสปอร์ต
ไปก็เดิม
มีกันตลอดไป
นี่ไม้อยู่เลยผมแบบแบบเก่
ดอก มือได้ แต่มาดาว
เออ
มือแต่
ก็โพสต์ลงยังลงกระบอกไม่แต่กลุ่มมันยังบ่ดังเลยพอเขาว่านักแล้วสเปซเขา
ระบบขึ้นพี่
มันบ่ขึ้นเลยอ่ะ ถ้าเข้าในกลุ่มนี่มันเด้งออกโอ้เขาว่านักละ
แล้วก็ว่าทอดอย่างนี้เลย
เออ เมื่อคืนค่อยลืม
อย่าง
มาจากซิตี้กูแต้มามาผูกกะหรี่เรา ชื่อ ไอ้ กระมังแป้งทอดทอดแป้งก็ ไม่ล้างสามวันอยู่
ลืมเลยนะเมื่อคืน
แล้วไม่ที่
ตอนตอนที่มาหลังมันคนยังติดลืมเลย
นี่ห้องจะแล้วค่อยกันเขายืนอยู่หน้าอยู่นี่กูออกอยู่หน้า ลูกค้า
ลูกค้าวะ ไม่ยอมเนาะ
เข้าโต๊ะเข้า ว่า
อ่า
อะไร ยัง ยังถึงปีเลย วันหยุดวันหยุด ไม่มันมันไม่ได้เกี่ยวกับไม่ล้างเลยนั่นน่ะมัน
ไม่สนใจไม่เห็นร้านลูก เด็กเสิร์ฟร้านนี้แหละลูกค้าเดินเดินมา หาลูกค้าปกติมีแต่ลูกลูกค้าเดินลูกเด็กเสิร์ฟ
อ๋อถ้าลูกค้าตามมาหาอ๋อพี่ในครัวเลยครับ อันนี้ยังไม่ได้อันนี้ยังไม่อ๋อในครัวเลยครับ
เสือเลย
พี่เดินไปหาในครัวเลยค่ะ
เออ
พี่ตะหลิวอยู่ตรงนั้นนะพี่ทำได้เลย
พี่วันอยู่ข้างในบอกให้พี่วันไปต่อโต๊ะให้หน่อยคนข้างนอกไม่ไม่สนใจเลย
ชุดใหญ่แล้วแหละชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ยอม อย่าไปพูดเขาอย่าไปใส่ร้ายเขา
มีเวลา
จ้างมาก็เฮ็ดงานเด้นั่งหูโดอยู่ ถ้ามีจะซับพ่อโลด
ใส่
ภูมิใจนะ มันสิมีให้ยังเด็กเสิร์ฟเอ้าฉันเท่ากับทำโต๊ะกันแล้ว เก็บในครัวเมื่อยเมื่อยแห้งวะ
ครับ
โอ้ยมีปัญหาอีกต่างหาก
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
โต้อย่างเดียว
สวัสดีทุกคนนะครับ
อย่างมาสามสี่คนนี่โต้กันเบิด
สวัสดีครับสวัสดีครับ ทักทายสบายดีวันเสาร์นะครับตอนบ่ายๆทักทายครับสวัสดีทุกคนครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ใกล้สุกหรือยัง เนื้อมันลง ใส่
กลับบ้านเหรอ
โอ้ยเนาะ
ป้าแกงเห็ดมันสิมาเต็มหม้ออยู่ เบิดมือกำลังขายหม้อเดียวจะขายเบิด
เบิร์ดจะมันเบิร์ด นี่จะน้ำ
เบียร์กับอีย่ามาบ่เบิดดอกอีเบียร์กับอีย่าบ่มาบ่เบิดดอก
ทักทายสบายดี เฮ็ดงานคือเก่าตอน
นั่น เฮ็ดมาแล้วเฮ็ดมาแล้ว ต่อไปแกงเห็ดบอกมาจริง มันตีแต่ว่า
นั่งเล่นอยู่
ได้เพราะปารีสไม่รู้กี่ครั้ง ยังเล่นเหมือนเดิมแล้วก็ตุยเหมือนเดิมด้วย นี่แหละ พอรักเขา เชื่อใจเขา มั่นใจในตัวเขาสุดท้ายเรียบร้อย มานี่ชุบแป้งทอดเลย แบบ เกมรับมันโคตรดีอ่ะทีมเมื่อคืนนี้ เกมลุกผลิตคืออยากมับแต่ละตัว อุ้ยกินยาเอ้ย คือตัวกันกังไป
นี่
ขาดแต่มอดลูกสร้างไอ้ขาดมอโตนนักเตะไอ้มอยังวะ นักเตะเกาหลีอ่ะ มอไปสั่งวะ
มาลากจ่ายหนึ่งผมจ่ายจะค่อนคิดอีกแล้วใจเขาชกนี่มึงเซ็ตแท้ๆปุ๊บอะไรเขาเห็นมันชวนมาเรียบร้อยลูกสาว
ลากกระต๊อกกระต๊อกที่ส่งในมือกูส่ง
ลงไลฟ์ก่อนนะครับโทรศัพท์ร้อนเลย